สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องอุทัยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาทำสูตรพอกหน้านะคะ สูตรขาวใสไวมากๆเลยนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ ลดสิวได้ดีมากๆเลยนะคะ สมุนไพรพอกหน้าตัวนี้นะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันมั่งนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นผงมูลตานีมิตินะคะ ใครไม่มีผงพอกหน้าตัวอื่นก็สามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนผงพอกหน้าตัวนี้ส่วนตัวสั่งมาไว้ใช้เองนะคะ ใครจะซื้อสั่งในเว็บไซต์ Amazon หรือตามร้านบังได้เลยนะคะ มีขายนะคะ ผงพอกหน้าตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยนะคะ เรื่องสิวเรื่องฝ้านะคะ เราจะใช้ผงพอกหน้าอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นนมรสจืดนะคะ หรือใครจะใช้เป็นโยเกิร์ตได้เลยนะคะ ในส่วนของนมก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวเนียนนุ่มนะคะ ช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยกระชับรูขุมขน ช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่ 1-2 ช้อนชา หรือกะเอาตามปริมาณที่เราทำเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ คือเจลว่านหางจระเข้สดนะคะ ในส่วนตัวปั่นไว้แช่ตู้เย็นไว้ใช้แบบนี้นะคะ เราจะสะดวกสบายในการใช้นะคะ ทุกคนเราปั่นไว้แบบนี้เราสามารถเก็บไว้ได้นาน 1-2 อาทิตย์เลยนะคะ เก็บในตู้เย็นแบบนี้นะคะ สูตรพอกหน้าแนะนำให้ใช้เป็นเจลสดจะดีมากๆเลยนะคะเขาจะทำให้ผิวของเราเนี่ยใสไวมากๆเลยนะคะ ทุกคน เราจะใช้เจลสดอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ ทุกคนกะเอาเลยนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน แบบนี้ถือว่าเขาข้นนะคะ ทุกคนให้เติมนมหรือเจลสดลงไปได้เลยนะคะนี่เลยนะคะ ทุกคนให้เราผสมออกมาแล้วให้เขาได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ถ้าใครอยากจะให้ข้นไปมากกว่านี้ เราก็สามารถเติมสมุนไพรพอกหน้าลงไปได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนอย่างที่เคยพาทำเลยนะคะ บอกเลยหน้าใสไวมากๆเลยนะคะ ทุกคน สีเขาจะเหมือนเนื้อเรานะคะเขาจะมองไม่เห็นนะคะ ทุกคน ใครอยากมีผิวที่ใสอยากมีผมที่ยาวเร็วผมไม่งอกก่อนวัยนะคะ ให้เล็บยาวเร็วเล็บแข็งแรงนะคะ ทุกคน ดื่มคอลลาเจนตัวที่อยู่ข้างหลังนี่เลยนะคะกระปุกสีชมพูนี่เลยนะคะบำรุงเล็บบำรุง เส้นผมบำรุงกระดูกนะคะบำรุงร่างกายอ่อนเพลียนะคะ ทุกคนเราดื่มแค่3 วันแค่นั้นนะคะ เห็นความแตกต่างของร่างกายเลยนะคะ ผมจะยาวเร็ว ผมจะดกจะดำ ผมจะมีน้ำหนักมากๆเลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ถ้าเราดื่มแล้วผมเราก็จะมีน้ำหนักแบบนี้ไม่หงอกก่อนวัยนะคะ ทุกคนอายุ 50 แล้วนะคะ ยังผมไม่หงอกนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ ให้เราพอกแบบนี้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาทีได้เลยนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ ใครอยากได้คอลลาเจนตัวนี้นะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ